สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวพาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะครับ จะพาทุกท่านมาดูมุมนะครับ มุมมองที่ วัดนี้เป็นวัดที่ดังที่สุดก็ว่าได้นะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แต่เป็นมุมมองที่ บางท่านอาจจะไม่เคยมาในจุดๆนี้นะท่านผู้ชมก็เลยเห็นเป็นเรื่องที่แบบแปลกๆอะไรประมาณนี้ก็เลยพาทุกท่านมาชมมุมนี้นะท่านผู้ชม บังเอิญมาเจอโดยบังเอิญก็คือ ตาต้าพาเที่ยวมากับทัวร์เนาะมากับทัวร์ก็คือรถบัสก็จะมาจอดด้านหลังวัดพอดี พอมาอยู่ด้านหลังวัดก็เลยได้เห็นแบบว่าวิวที่แปลกๆที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะเพราะว่าเป็นมุมที่ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยประมาณนี้เพราะว่าตาต้าพาเที่ยวก็ มาหลายรอบแล้วแต่เพิ่งจะเคยเห็นมุมนี้เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากก็เลย อยากจะถ่ายทอดให้ทุกท่านที่อาจจะยังไม่เคยมาอะไรเนี่ยดูนะครับท่านผู้ชม พอจะดูออกไหมว่าเป็นวัดไหนท่านผู้ชม จะเป็นวัดที่ ดังที่สุดในเชียงรายก็ว่าได้ท่านผู้ชม มุมที่เราจะเดินไปนี่จะเป็นมุม จัดนิทรรศการท่านผู้ชม ตึกจัดนิทรรศการนะต่างๆของวัดนี้นะครับ นี่เดี๋ยวท่านจะรู้แล้วว่าเป็นที่ไหนนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวดูป้ายตรงนี้ก่อน นี่เห็นยังท่านผู้ชม เห็นอาจารย์เฉลิมชัยหรือยังเนี่ยนี่ วัดร่องขุ่นนั่นเองท่านผู้ชม วัดร่องขุ่นอันนี้จะเป็นห้อง จัดนิทรรศการนะท่านผู้ชม ก็จะมีพวก นิทรรศการต่างๆ แล้วก็จะมี ขายของด้วยนะท่านผู้ชมขาย พวกกางเกงเสื้อผ้าหรืออะไรที่แบบว่าเป็นแนวๆของวัดร่องขุ่นนะครับ แต่ตาต้าพาเที่ยวก็มาเจอกางเกงตัวหนึ่งที่เป็นของอาจารย์เฉลิมชัยออกแบบเนาะ มันคล้ายขากล้วยท่านผู้ชม แต่ว่าติดใจอยู่นิดนึงก็คือเป้ามันยานไปท่านผู้ชม มันจะขาดง่ายก็เลย ตัวละ300แต่เลยก็เลยไม่ได้ซื้อท่านผู้ชม ก็เสียดายอยู่เพราะว่า อาจารย์เฉลิมชัยท่านออกแบบได้ดีมาก แต่เป้ามันยานเกินไป มันมีโอกาสที่จะเป้าแตกสูงก็เลยไม่ได้ แต่จะพาทุกท่านมาชมมุมนี้นะท่านผู้ชม มุมนี้ก็อาจจะบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะว่าเป็นอะไรนะท่านผู้ชมเนี่ย เคยเห็น ต้นนารีผลไหมท่านผู้ชม เห็นเขาบอกว่ามีจริงนะท่านผู้ชมต้นนารีผล นารีก็คือผู้หญิงเนาะผลก็คือผลไม้ ผลไม้ที่เป็นผู้หญิงท่านผู้ชมเนี่ย ต้นนารีผลเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม แปลกมากเลย เป็นผู้หญิงเปลือยกายนะท่านผู้ชมเนี่ย ก็เรียกต้นนารีผลนะท่านผู้ชม เป็นสัตว์ในตำนานเนาะ ตำนานในป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าป่าหิมพานต์นู้นจะมี สัตว์แปลกๆหลายอย่างเนี่ยดูตามนี้ก็ได้ จะมีสิงโตมีปีกอะไรเงี้ย หรือว่าอะไรแปลกๆที่แบบว่าเป็น ผลไม้รากไม้แปลกๆอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะพาทุกท่าน มาชมมุมนี้บ้างนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะใกล้ไปถึงก็จะถึงอันนี้แล้วท่านผู้ชม ถึงนี่ถึงแล้วถึงแล้ว ถ้ำนั่นเองท่านผู้ชม ถ้ำศิลป์นั่นเองท่านผู้ชม Cave of Art นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น ถ้ำที่แบบว่าอาจารย์เฉลิมชัยออกแบบมาใหม่นะ เข้าไปในถ้ำก็จะมีเป็น สวยสดงดงามประมาณนี้นะ แต่ว่า ไม่ได้พาเข้าไปเพราะว่าคนมันเยอะ ค่าเข้าจะประมาณ 50 บาทนะท่านผู้ชม ก็จะมีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษามาอะไรกันเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมเนี่ยครับ วัดที่นี่ก็จะมีอยู่ โทนสีอยู่สองโทน ก็จะเป็นสีโทนสีทองและสีขาว ซึ่งดูแล้วก็สวยงามอร่ามตาเหมือนกันท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูมุมนู้น โบสถ์วิหารมุมนู้นนะท่านผู้ชม อันนั้นจะเป็นไฮไลท์เลยนะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมา นักท่องเที่ยวมาเยอะพอสมควรท่านผู้ชม มีทั้งคนไทยชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีมาเยอะ เดี๋ยวจะพาเดินไป ตามรั้วตรงนี้นะท่านผู้ชม ตามรั้วต่างๆ ตรงนี้นะ เนี่ย รั้วตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวประดับด้วยกระจกนะครับท่านผู้ชม กระจกสวยสดงดงามมากนะ ก็คือวัดนี้มองไปมุมไหนก็ ทำให้เกิดความประทับใจนะ เพราะว่า คนต่างชาตินิยมกัน เพราะว่าศิลปะอ่อนช้อย แล้วก็ พูดง่ายๆ ก็คือศิลปะที่นี่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครท่านผู้ชม แล้วก็ยิ่งเป็น ศิลปะปูนปั้นแล้วประดับกระจกเนี่ยทำให้ดูวับวับแวมแวมอย่างเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันก็จะดูสวยงามงามตาไปอีกแบบ เห็นไหมท่านผู้ชม ดูซุ้มประตูดิท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบแปลกๆ เป็นสไตล์ของอาจารย์เฉลิมชัยโดยตรงเลย ปูนปั้นสวยๆ แล้วยังมีกระจกประดับงดงามอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม มองแล้วมันก็ดูแวววับดีเนาะ เหมือนประหนึ่งว่า อยู่ตอนนี้อยู่ที่เมืองสวรรค์อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมว่าไหมเนี่ยพอมองไปน้ำพุน้ำพุอย่างนี้สวยงาม แต่ตาต้าพาเที่ยวอาจจะไม่ได้พาเข้าไปในโบสถ์ตรงนั้นนะท่านผู้ชม วันนี้คนเยอะ เดี๋ยวเราจะพาเลาะๆ ไปตาม เนี่ยไปตามรั้วตรงนี้ท่านผู้ชม เลาะไปเรื่อยๆ ก็จะมีศิลปะสวยๆงดงาม ให้เราดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยเห็นไหมสวยงามไหม นี่เห็นไหม จะมีเป็นกระจกสีแวววับอะไรประมาณนี้ กระจกมันเล่นแสงไง บริเวณตรงนี้จะเป็น ใบโพธิ์นะท่านผู้ชม ใบโพธิ์เงิน แต่เขาเอามา แขวนรวมกันไว้เยอะมาก จนมองไม่ออกว่าเป็นอะไร เป็นใบโพธิ์นะท่านผู้ชม ใบโพธิ์เงินนะท่านผู้ชม เยอะมาก ก็เป็นไฮไลท์อันหนึ่งของจุดๆ นี้นะ ส่วนรั้วตรงนี้ก็จะเป็นรั้วปูนปั้นนะ แล้วก็จะมีประดับกระจก ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชม นั่นไง เห็นไหม เห็นโบสถ์หรือยังท่านผู้ชม โบสถ์ด้านในนู้นนะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากมาย วันนี้คนต่างชาติเยอะท่านผู้ชม เขาก็จะมาเที่ยวกัน เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดขึ้นชื่อเนาะ วัดที่จังหวัดเชียงรายที่นี่เป็นวัดขึ้นชื่อ วัดร่องขุ่นนะท่านผู้ชม ของอาจารย์เฉลิมชัย เนี่ยสวยงามอร่ามตา มุมไหนก็น่าถ่ายรูปหมดเลยท่านผู้ชม สวยสดงดงามเนาะ นี่ don't touch ห้ามจับนะท่านผู้ชม ห้ามจับก็คือบางทีอาจจะแบบว่ามันเป็นกระจกอะเนาะ เดี๋ยวอาจจะบาดมือได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ป้องกันไม่ให้ไปจับแล้วทำอะไรแตกหักอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะ ไม่ต้องไปจับมันนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นอันตรายได้เนาะนี่ มุมนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายท่านผู้ชม มาเที่ยวกัน สวยสดงดงามจริงท่านผู้ชม ก็จะพาทุกๆท่านนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ชมความงาม ดุจประหนึ่งว่าอยู่กำลังมาชมอยู่เมืองสวรรค์นะท่านผู้ชม เพราะว่าวัดนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเหมือนเมืองสวรรค์ท่านผู้ชม ศิลปะทุกอย่างก็จะสวยสดงดงามนะครับ รังสรรค์โดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ อาจารย์ที่เป็นคนท่านเป็นคนจังหวัดเชียงรายโดยตรงนะ ท่านก็อยากจะมาพัฒนาบ้านของท่านให้เป็นที่รู้จักเนาะ และท่านก็ทำได้จริง ๆ แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไปจนทุกวันนี้ท่านผู้ชม มุมนั้นที่เป็นสีทองทองนั้นเป็นอาคารสีทองทองนั่นก็คือ มุมที่จะไปห้องน้ำนะท่านผู้ชม วัดนี้จะเป็นวัดที่แปลกมากนะครับ เป็นวัดที่มีห้องน้ำสวยที่สุดในโลกก็ว่าได้ <laughs> ท่านผู้ชมนี่ครับ บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำนะแต่ว่าเห็นไหมเห็นตรงนั้นเป็นหน้าต่างไหมท่านผู้ชม หน้าต่างจะมีรูปเดี๋ยวค่อยดูใหม่เดี๋ยวค่อยดูใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูหน้าต่างตรงนี้ นี่ ห้องน้ำเมนผู้ชาย ห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูรูปที่อยู่ตรงรูปวาดเนาะที่อยู่ตรงหน้าต่างเนาะก็คือเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนาะนี่อันนี้เมนผู้ชาย นี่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 ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมจะมีห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิงก็คืออยู่คนละฝั่ง ของผู้ชายก็คือเข้าฝั่งนี้ ของผู้หญิงคือเข้าฝั่งนี้ แต่ว่าศิลปะแม้จะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชม มีกระจกด้วยนะประดับกระจกด้วย แม้จะเป็นห้องน้ำก็สวยสดงดงามมากท่านผู้ชม นี่จะเป็นบริเวณหน้าห้องน้ำนะ ก็จะมีชาวต่างชาติ มาถ่ายรูปเข้าห้องน้ำเสร็จก็มาถ่ายรูปกันท่านผู้ชม สวยสดงดงามจริงเนี่ย ไม้ดอกไม้ประดับก็ดูสวยงาม มีสถาปัตยกรรมสวยๆนะมีอะไรต่างๆ ให้ชมกันเยอะแยะมากมายศิลปะแบบไทยๆอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมสวยสดงดงามเนาะพอดีตาต้าพาเที่ยวก็มาหลายรอบแล้วแหละมาหลายรอบแล้วแต่ก็บางท่านก็อาจจะไม่เคยมาเนาะเนี่ยครับก็พาชม อันนี้ห้องน้ำนะท่านผู้ชม ห้องน้ำสีทองคำห้องน้ำทองคำก็ว่าได้ท่านผู้ชม สวยสดงดงามจริง นี่หนุ่มสาวอยู่ตรงหน้าต่าง คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็คงไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม ก็คือขอกำลังแรงใจให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ รักตาต้าน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ